ย
ผมเพชรน้ำทิพย์ บังมัดคลองตัน
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเกือบเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนึ่งชีวัต
อยู่ที่
อุบล
อุบลที่เดิมเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่บอลสอนเรามั่ง
ก็มีเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
กับพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรเมืองทองเนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็ ครบเครื่องฝีมือมวยซ้าย
วันนี้อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนยังไงดี
ก็ไปเรื่อยสไตล์
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรจะแก้ไขวุ้นเข้าไปดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
เดิน ไปที่นี่ครับราชดำเนิน
อ๋อราชดำเนินนี้เลยวันนั้นต่อยกับใคร
สอนธนงครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดวันวันนี้ต่อยร้อย
เอ้ย ร้อยแปด
วันนั้นร้อยแปดวันนี้ต่อยร้อยเก้าเลยเนาะ ทำไมโตขึ้นหรือว่าไง
มันก็โตขึ้นกำลัง
ก็เลยปล่อยขึ้นมาร้อยเก้าเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
เกินอยู่จุดหนึ่ง
ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดเปล่า
พร้อม
เอาชนะกับค่ายเนาะคุมมากี่กิโลไฟนี้
สามสี่กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เจ็ดสิบไฟ
คนจังหวัด
อุบลราชธานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่หน่อย
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดี